น้าร้านนี้ คนเข้าได้ทั่วโลก ถ้าถามพี่นะมันเปรียบเสมือนหน้าร้าน หน้าร้านคืออะไร สมมติว่าคุณเปิดช็อปหนึ่งช็อป คุณมีหน้าร้านออฟไลน์ เช่นสาขาบางนา สาขาเชียงใหม่ สาขาขอนแก่น คุณก็ต้องลงทุนไปเปิดหน้าร้านของคุณ หน้าร้านคุณเปิดหน้าร้านอย่างเดียวได้ไหมไม่ได้ คุณต้องทำไม ตกแต่งหน้าร้านของคุณให้สวย ตกแต่งไม่พอ ต้องมีค่าน้ำค่าไฟ มีค่าคนดูแล มีค่าเซลล์ พนักงานขายที่อยู่หน้าร้าน มีแคชเชียร์ที่อยู่หน้าร้าน ถูกไหมฮะอันนี้คือการเปิดหน้าร้าน เว็บไซต์คือหนึ่งหน้าร้าน เป็นหน้าร้านที่ไม่มีพนักงานอ่ะจริงๆเรียกเว็บไซต์นั้นนะว่าเป็นหน้าร้านแบบครบวงจรแล้วกัน คุณทำเว็บไซต์จบปุ๊บคุณจะได้หน้าร้านพร้อมพนักงานในตัว ความเจ๋งของมันคืออะไรครับ หน้าร้านนี้ คนเข้าได้ทั่วโลก ถ้าคุณทำที่ขอนแก่นมันก็คงแค่คนโซนขอนแก่นปะพี่ค่อนข้างเชื่อมั่นนะว่าทำขึ้นเว็บไซต์มาหนึ่งเว็บไซต์หน้าร้านหนึ่งถูกกว่าไปขึ้นหน้าร้านจริงช็อปจริงๆซะอีก
อืม
แถมภาพรวมอ่ะยังถูกกว่าต้องจ้างพนักงานขาย เข้ามาด้วยซะอีก และข้อดีของมันคือมันขายเป็นหน้าร้านที่ขายคนได้ทั่วโลก แล้วทำไมเราไม่ควรเปิดสาขานี้ล่ะ